สบายดีก็ที่เข้ามาเบิ่งคลิปมาหน่อยนี้นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม พี เอส สองพันยี่สิบเนาะทุกคน โอเคเนาะมื้อนี้เราสิมารีวิวทางฝั่งของแอมานูแอน เปอตีนะทุกคน มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติฝรั่งเศส ตำนานของอาร์เซนอลเนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะสำหรับเปอตีนี่อายุยี่สิบแปดปีเนาะส่วนสูงเมตรแปดสิบห้าเลเวลตันอยู่ที่เลเวลยี่สิบสี่นะทุกคน สไตล์การเล่นแน่นอนต้องบอกว่าถนัดอยู่ในการเล่นกองกลางเนาะ แต่สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้นำเนาะทุกคน ความสามารถในการเล่นเกมรุกนี่ต้องบอกว่าบ่หลายปานใดเนาะมีเพียงแต่ เจ็ดสิบแปด เท่านั้น ส่วน ball control อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เนาะ และก็การเลี้ยงบาลอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ball control อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เนาะ ลืมไปลืมไป เอาละฮะส่งสั้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเนาะส่งยาวอยู่ที่ แปดสิบห้าเอาไปเบิ่งกันเทื่อเทื่อหน่อยเทื่อหน่อยทุกคน Kicking Power อยู่ที่ เก้าสิบสองเนาะ การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ความแข็งแกร่งอยู่ที่เก้า เก้า เก้าสิบสามเนาะ balance นี่บ่ค่อยดีปานใดเนาะอยู่ที่ หกสิบแปด เท่านั้นเอง ความอึดอยู่ที่ เก้าสิบสาม แล้วก็ความสามารถในการเล่นเกมรับรวมทั้งหมดนี่อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เนาะ การเข้าปะทะต้องบอกว่าค่อนข้างที่หลายเติบเนาะเก้าสิบเอ็ดเลยเนาะ แล้วก็ดุดันอยู่ที่ เก้าสิบ เนาะสำหรับเปอร์ตีนี่มีทั้งหมด สิบ สกิลเนาะ มีสกิลความสามารถเฉพาะตัว และก็การเปิดบานที่แม่นยำเนาะ แล้วก็การเล่นเกมรับเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ เอาละฮะตอนนี้เรามาเบิ่งฟอร์มการเล่นของเปอร์ตีเนาะ โอเคนะเป็นทางฝั่งของเก๊งเนาะ เจอกับทีมชาติสเปน เอาละเริ่มเกมมาทาดิบกลับคืนมาที่เปอร์ตี เอาละฮะ เปอร์ตี บานบิซากะดินกับมูริสเนาะ มูริสจ่ายมาที่เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่จ่ายขึ้นมา ลูกาโมริสให้มาที่เปอร์ตี เปอร์ตีหยอดมาที่อาซารุตลูกนี้ โอ้บ่ฮู้ว่าเจตนานี่สิมงตัดเข้ามา ให้ทางฝั่งแฮร์รี่เคนได้บ่เนาะโอ้โห แต่ว่าเปอร์ตีเปิดลูกนี้ สุดสวยเลยว่าซั่นเอาละฮะโอกาสครั้งแรกของเก่งเนาะ เอาละดอนนารุมาหยอดมา เมสซี่เก็บบานได้ทีมชาติสเปนสิบุกกับซั่นไหลมาลูกนี้โรนลโดยิงโอ้โหติดเซฟ โอ้ซูเปอร์เซฟเลยว่าซั่นทางฝั่งของอลิสันเบเกอร์ โอ้โหลูกนี้ โอ้โหคือในใจนี่ว่าเขาแน่นอนแต่อลิสันเบเกอร์ยังช่วยชีวิตไปได้เอาละฮะอเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดมาอื้อหือกึกยักกันอยู่ แต่ว่าทีนี้สวนนะว่าซั่นเมสซี่ไหลมาที่แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนไปแล้วฮะแฮร์รี่เคนมาจะได้แฮร์รี่เคนไหลมาจากนี้เมสซี่เดินกับเดลิกอื้อหือบ่ทันเดลิกว่าซั่น โรนัลโดมาวางยาวขึ้นหน้ามา เอาละฮะ มูริสเก็บบานได้ จ่ายกลับขึ้นมา ดาเฟวาลาน ขึ้นเกมมาที่ฟอนซิโค ไหลเข้าในมาที่เปอร์ตีฮะ เปอร์ตี เปอร์ตีวางมาจากมานี่ อื้อหือ รามอสลักได้ เก็บไหลเทนเล็กเซเนอร์โน เซกิโอรามอส เอาหน้าทีมชาติสเปนตอนนี้ มัดชัยเดดิก ออกมาที่ทางฝั่งของจอร์ดี้อาบา เอาละฮะ จอร์ดี้อาบา ไหลมาวีเอล่า โรนโด โรนโด อื้อหือ เจอเมสซี่ เอาละฮะ โอ้ เจอฟานไลท์ โอ้โห ฝากไปเลยตอนนี้ เอาละฮะ วาลาน ฟอนซิโค ไหลมาที่ทาริบ อาซา อาซาม่วนหาอยู่ซั่น อาซาไปจะได้ อาซา อาซาไปเองมาซั่น อาซาดวลกับแฟรงกี้เดยอง จอดมันจะทาริบยิงอยู่นี่ โอ้โห บ้านออกนิดเดียวว่าซั่น โอ้โห วอนเด โอ้ ต้องบอกว่าน้ำหนักนี่ไร แต่ว่าทิศทางนี่นิดเดียวเองว่าซั่น โอ้โห อาซาดีใส่ก้อยมาตรงนี้ ยิงลูกนี้ แต่ว่าบ่ตรงกรอบว่าซั่น โอเคเนาะ โอกาสตอนนี้เริ่มมาแล้วว่าซั่น เปิดมาแล้ว ราเฟลวารานมงได้ แต่ว่าเมสซี่เก็บบ้านได้ เอาละทีมชาติสเปน อื้อหือ เจอเปอร์ตีว่าซั่น ไล่มา เอาละฮะ เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่ไปเองว่าซั่น อื้อหือ เมสซี่แล่ฟานจอร์ดี้อาบา เอาละฮะ เมสซี่ดวลกับจอร์ดี้อาบา เปิด อื้อหือ ติดขาจอร์ดี้อาบา แต่ว่ามาไทยลีกเก็บมาได้ อื้อหือ มาไทยลีกจำเป็นต้องเตะทีมก่อนนะว่าซั่น โอ้โห ลูกดี บุกหนักแล้วว่าซั่น เอาละฮะ ลูกาโมริสไหลมาที่บอลสโก บอลสโก บอลสโกตั้งป้อมตรงนี้ บอลสโกยิง อื้อหือ ติดเซฟโรนัลโดมา โอ้โห เกือบไปแล้วว่าซั่น โอ้ เบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่าซั่น โอ้โห ไหลมาจังหวะนี้ ฟอนสโกตั้งป้อมแล้วกดด้วยขวาว่าซั่น โอ้โห แต่ว่ายังบ่ผ่านมือโรนัลโดมาว่าซั่น เอาทางอาซาจะเป็นคนเปิดเตะมุมเข้าไป อาซาเปิดขึ้นมา อื้อหือ บ่ผ่านว่าซั่น บานบิซากาเก็บบานได้ เอาละฮะ ไหลมาที่ลูกาโมริส ลูกาโมริสให้มาที่เมสซี่ เมสซี่กลับขึ้นมาที่เปอร์ตี เปอร์ตีหยอดมา ให้มาที่ทาดิบมงเข้ามาแล้ว อื้อหือ เข้ามือโรนัลโดมา โอ้โห โอกาส ต้องบอกว่าหลายอยู่ว่าซั่น เอาละฮะ ตอนนี้สเปนสิสวนแล้ว เมสซี่ เมสซี่ไหลมาที่แฟรงกี้เดยอง เอาละฮะ เอาแล้วไปแล้ว เปิดเข้ามาแล้ว อื้อหือ ฟานไดมงออกไปได้ โมริสมงมาที่ฟอนโซโค เกียมบุกแต่ว่าซั่นตอนนี้ฟอนโซโค กลับคืนมา เอาละฮะ วีเอล่า โอบาลาน เปอร์ตี เปอร์ตีหยอดยาวมา โอ้โห แม่นมาซั่น เมสซี่ไปไล่ เมสซี่ อื้อหือ เมสซี่ไปจะได้ โอ้โห ดวลกับจอร์ดี้อาบา โอ้โห บ่ไหวจอร์ดี้อาบาว่าซั่น อ้าว แต่ว่าจอร์ดี้อาบาเปิดตีว่าซั่น เมสซี่ เมสซี่เปิดมาเลย อาซายิงนี่ โอ้โห ยังบ่ผ่านมือโรนัลโดมาอีก เอาละฮะ บุกแดกว่าซั่นตอนนี้บานบิซากะ ฟอนโซโค กลับมาที่เปอร์ตี เปอร์ตีให้มาที่ฟอนโซโค ไปแล้วฮะตอนนี้ขึ้นเกมทางด้านซ้ายว่าซั่นทาดิบเปิดมาแล้ว ลูกนี้แต่ว่าอาซายังเก็บบานได้ อาซาไปจะได้ อาซาโยดเข้ามาแต่ทาดิบ บริบงว่าซั่นฟอนโซโคหลังฟอร์มได้ยิงโอ้โหติดเซฟโอ้โหลูกนี้ โอ้โหต้องบอกว่าบุกแดกว่าโอ้โหการครองเกม เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น ค่อนข้างที่จะขาดด้วยว่าซั่น เอาละฮะนี่เอาไปเบิ่งครึ่งหลังว่าซั่น เป็นทางฝั่งของสเปนต้องได้เคลียร์เอาละฮะเบียร์ละ เซคิโอรามอส เดดิก กลับมาเวียละ ออกไปทางด้านซ้ายที่จอร์ดิอัลบาเอาละฮะจอร์ดิอัลบาเจอลูกาโมริส เอาละฮะโมริสไล่มาที่เมสซี่เล่นกับทางฝั่งของเปิด เปิดตีเอาละฮะฟอนโซโค ทาดิบ ไปแล้วฮะฟอนโซโคเปิดตี เปิดตีออกมาทางด้านขวาที่ลูกาโมริสเมสซี่ไปจะไล่เมสซี่ไล่มาที่แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนดีตรงนี้โอ้โห เรียบร้อยไปท่าน โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของแฮร์รี่เคนมาสั่นโอ้โหลูกนี้ ที่เพ้อเลยว่าสั่นโอ้โหเปิดตีเนาะให้มาลูโมริสเด่นทำสิ่งกันโอ้โหเมสซี่โอ้โหแฮร์รี่เคนยิงไวลูกนี้เฮ็ดให้รอนนารูมานี่มาบ่ทันมาสั่นโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนาทีที่ห้าสิบสามเนาะทุกคน เอาละฮะ ตอนนี้ต้องบุกแล้วว่าสั่นทางฝั่งของสเปน จ่ายให้มาที่จอร์ดิอัลบา จอร์ดิอัลบาเจอบานบิซากาอีกแล้วบานบิซากาจ่ายติดจอร์ดิอัลบา โอ้ดวลกันมันอีกทีว่าซั่น เอาละฮะ ไปแล้วว่าซั่นหมุนโตมาเปิดมาจากนี้บาจะได้เมสซี่เมสซี่ยังทันแต่ว่าจังหวะสุดท้ายบานออกไปแล้ว อาเลซอนเบเกอร์สิเป็นคนเตะขึ้นมาแต่ว่าเล่นสั้นดีกว่าว่าซั่นเอาละฮะฟานได้มงมาเสียวน้อยๆหนึ่ง บานบิซากะ บานบิซากะจ่ายเขาในมาพอนโซโค พอนโซโค พอนโซโคให้มาดีเอาละฮะอาซาจ่ายเข้าในมา โมริส โมริสจ่ายมาที่บานบิซากะเอาละฮะ เมสซี่ เมสซี่ไหลมาที่อาซาอาซาให้มาที่แฮร์รี่เคนบาจะได้แฮร์รี่เคนลูกนี้แต่ว่ายังได้อยู่ให้มาที่พอนโซโค พอนโซโคให้มาที่แฮร์รี่เคนมาจะได้แฮร์รี่เคนตั้งป้อมเจอวีเอลาลักได้ เอาละฮะตอนนี้สวนคืนในภาษาที่ภาษาสเปนโรนัลโด สวนบ่ไหลว่าซั่น จอร์ดี้อัลบาต้องจำเป็นต้องกลับคืนมาที่มัตไทเดลิกว่าซั่น เอาละฮะเซคิโอรามอสเปิดติดว่าซั่นอ้าวแต่ว่าอาซาเฮายังได้อยู่ มาจะได้อ้าวโอ้โหอาซากด จ่ายกับพื้นแนวนี้โอ้โหแต่ว่าเปิดตียอดมาบ่แม่นแล้ว เปิดตีอยู่ได้ โอ้โห เจ้าที่เอาป่ะ จ่ายกลับคืนมา โอ้โห ตอนนี้สเปนทำสิ่งกัน ดีดมาติดบาลาน โอ้โห มูริส มูริสแทงทะลุมาจากนี้ โอ้โหว่าผ่านลามอสว่าซั่น ลามอสโคตรแข็งเด้อ นอตทะลุมาหยอดยาวมา ติดเปอร์ตีว่าซั่น โอ้โห เล่นเกมรับได้ดีดีว่าซั่น มื้อนี้เปอร์ตี แฮร์รี่เคน อื้อหือ ติดลามอส เอาฮะ โรนัลโด จ่ายมาเมสซี่ วิเอล่า วิเอล่าหยอดมาแล้ว อื้อหือ จังหวะสุดท้ายว่าซั่น ฟอนโซโค โมริส ไปแล้วโมริส เปอร์ตี ให้มาที่ฟอนโซโค ฟอนโซโคลินกับเปอร์ตีว่าซั่น เปอร์ตีว่าจะได้ เปอร์ตี เปอร์ตีหยอดออกมา ทางด้านขวาว่าซั่น บานบิซากะ เนมา โอ้ เมสซี่ แฮร์รี่เคนมันจะได้ โอ้ แฮร์รี่เคนฟิกนี้แล้วยิง โอ้โห ลูกนี้ โอ้โห เบาเกินไปว่าซั่นลูกนี้ เกือบ สองศูนย์นะว่าซั่น คันได้ประตูนี่ต้องบอกว่าฟังเลยว่าซั่น ตอนนี้นาทีแปดสิบเก้าเนาะ ทีมชาติสเปนเปลี่ยนว่าซั่น เอามาสแมงปลาบานลง โอ้โห จ่ายแบบนี้ เอาละฮะ เริ่มสิเบิดแล้ว ว่าจะได้สเปน สุดสุดท้ายของสเปน จ่ายมาติด เอาฮะ ดินกลับกันมาจะได้ว่าซั่น เอาแล้ว โอ้โห ตอนนี้ ทีมชาติสเปนยังครึ่งอยู่ อื้อหือ จบจังหวะนี้ เวลา โอ้โห จบเกมว่าซั่น โอเคนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะ โอเค บ๊ายบาย